ไอคิดว่าเป็น ตระกูลเดียวกันนั่นแหละ คือการแห้งปะ อือฮะน่าอร่อยเนาะ จะมาเก็บแค่ยอดเขืองแล้วก็ นี่ค่ะ จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ รากก็จะเยอะมากๆ
สวัสดีค่ะ
มื้อนี้พาพี่น้องมาเก็บยอดเขืองเนาะ มีคนสั่งมาจ้ะ สั่งมาเพิ่นเป็นหูด เพิ่นบอกว่าก่อนที่จะทาลงหูดนะ เราต้องบ่ง หูดให้มันเลือดออกก่อนนะจ๊ะ บ่แม่นแบบว่าทาเลยนะ คือเราต้องเอาแบบเข็มนะบ่ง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 แล้วเราก็เอายางของมันน่ะ ทาลงเนาะ แต่บ่รู้ว่าถ้าเป็นยอดน้อยเนี่ยไอ้ก็บ่อยากเก็บให้นะคะ เพราะว่า มันบ่ค่อยมียางเนาะปูเนาะ ถ้าเป็นยอดใหญ่จังมียางหลายจ้ะ นี่คือ นี่ค่ะ แบบนี้ไอ้ก็สิบ่ เก็บให้เพิ่นนะจ๊ะ อันนี้ไอ้จะ เก็บเมื่อกินเองจ้ะ กำลังควายทึกเลยนี่ หนึ่งกกนี่สิมีหนึ่งยอด แต่ว่าโชคดีไปกว่านั้นคือ ไอเห็นดอกเพิ่นจ้ะ เมื่อหนึ่งกิน คลิปที่แล้วนี่ไอเอิ้นผิดเลยจ้ะ ที่ไอบอกว่ามาอีโก้นะมาอีโก้อีกอันหนึ่งเด้อ เดี๋ยวไอสิให้เบิ่งเนาะ ไอคิดว่าบางจังหวัดเพิ่นเอิ้นบ่คือกัน บ่แม่นจ้ะ คนละชนิดกันนะคะ แรกๆว่าสิบ่พากันมาดอก นี่ค่ะ มาสองคนนะจ๊ะมันนี่ มีออเดอร์ก็ใช้มา3 กิโลพร้อมจ้ะ แต่วันนี้ไอคิดว่าไอ จะมาเก็บแค่ยอดเขืองแล้วก็ หาหน่อไม้จ้ะ ส่วนออเดอร์ กระชายไอคิดว่าไอสิให้แม่น้องปูน้องโบมาขุดให้เนาะ เบิ่งก่อนจ้ะ ว่าแนวใด มาค่ะ ตรงโน้นอีกที่มันบ่มี มันเป็นยอดหน่อยมันยางมันก็บ่ได้หลายเด้อจ้ะนี่ ส่งไปก็ไปหอดก็ยามมันเหี่ยวแล้วมันบ่มียางเนาะ แต่ว่าหมากแต่ยอดใหญ่มันนะ จังไดยางมันก็ยังอยู่อยู่แล้วนะปูเนาะ จักสิเฮ็ดจังได๋ บ่แม่นว่าอายบ่อยากให้เด้อจ้ะ บางยางมันก็มีอยู่แต่มันบ่หลาย เนาะ เข้าใจอายเด้อจ้ะเด้อ บ่แม่นว่า บางคนสิว่าอายเลือกลูกค้าที่อยากส่ง บ่แม่นจ้ะ น้องโบเพิ่นก็ตอบทุกครั้งที่เพิ่นตอบเนี่ยเพิ่นก็ให้อายเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ บ่แม่นอายเลือกจ้ะ บาง คือบ่พอสินค้าบ่ดีอายก็บ่อยากสิส่งเนาะ บ่แม่นว่าส่งไปแล้วก็ให้มันแล้วๆไปบ่จ้ะ อายอยากให้พี่น้องได้ของดีไปเนาะ เน้นดอกนะคะวันนี้ เอาไปเฮ็ดแกงส้มก็อร่อยนะคะ อาเสียไปลวก เพราะว่าเป็นคนที่กินบ่ แซ่บ ตกมาแล้วนี่ค่ะ นี่ ยอดเป็นนี่ก็แซ่บของเพื่อนได้จ้ะ นี่เห็นบ่อย่างมัน เอ้ายอดมันไปใส่ปู ไปค่ะ แปลกเนาะป่านี้บ่มีเลยอ่ะอันใหญ่ สงสัยไฟบ่ไหม้เนาะปูเนาะ ว่าสไล นี่คือสมุนไพรชนิดหนึ่งนะคะเนี่ย แต่ว่าเดี๋ยวอาจจะไปบังซื้อก่อนแต่วันนี้นะคะอาจจะมี อีก ผักป่าชนิดหนึ่งที่สิมาแนะนำให้พี่น้องเบิ่งนะจ๊ะเนาะที่ไอเอิญว่ากระทือน้อยหรือขิงป่าจ้ะอันนี้ขิงป่านะคะจะมีดอก กลิ่นค่อนข้างที่จะคล้ายๆขิงเลยเนาะ เขานิยมกิน อันนี้มัน นี่จ้ะ นี่จ้ะขิงป่าจะมีดอกนะคะที่ไอเอิญว่ากระทือน้อยนะจ๊ะโตไอเองแหละเอิญกระทือน้อยกระทือน้อยมันจะถ้าใบกระทือจริงๆมันจะใหญ่กว่านี้ แต่ว่าไอเอิญว่ากระทือน้อยเนาะแต่ความจริงคือขิงป่านะคะ ไอซิขุดมากินจ้ะกินกับแกงหน่อไม้กับหมกหน่อไม้ก็จะอร่อยนะคะ นี่จ้ะมาใกล้ๆลูก นี่ค่ะขิง หอมคล้ายขิงเลยจ้ะ ขุดมากินจ้ะ มันจะมียอดอ่อนกว่านี้อยู่ แต่ไม่เป็นไร อันนี้ก็เอาได้ นี่มันก็จะกินช่วงนี้มันเนาะนี่ค่ะ ขิงป่าเนี่ยค่ะถ้าบ่อปลูกเขาก็ขึ้นไปแบบนี้ เขาก็จะเลือกเอาแค่ ตัวที่เราจะกินเนาะนี่ค่ะกระทือน้อยหรือขิงป่านะคะแล้วแต่ว่าสิเอิญอย่างไรตัวไอเอิญว่า กระทือน้อยจ้ะ มาหันมา ช่วงนี้ผักป่าจะเยอะหน่อยนะคะเพราะว่า ฝนตกจ้ะ นี่ค่ะ เห็นไหมนี่คือขิงไหม นี่นะคะ กินได้นะคะทุกคนจะกินได้จริงๆขิงป่าแบบจริงแบบจัง หอมมากเลยอะ ดอกมันก็จะลักษณะคล้ายๆกับ ดอกกระทือเลยจ้ะจะคล้ายๆกันเนาะ ลักษณะจะคล้ายกันมากเลยจ้ะขิงป่ากับดอกกระทือ เจอแล้วเราก็ขุดนะคะ ขุดกินแล้วก็ขุดปลูก หลายพร้อมจ้ะ ถ้าขายเป็นต้นมันก็จะเกินไปเนาะ รสชาติคล้ายๆขิง ที่ตลาดเลยจ้ะ ได้ปู นี่จ้าขิงนะคะ อันนี้เราก็เอาไปปลูก อันนี้เราก็เอาไปกิน นี่แน่เลือดแตก โอ้ยอันนี้ยังน้อยใหญ่ปู นี่จ้ะ น่าอร่อยเนาะ ขาชั่ว ฝนตกพอมันเนี่ยนะ โอ้อะไร นี่ค่ะ นี่นะคะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้ไอก็จะไป อยู่ หนึ่ง สอง โอ้เกือบเหยียบผักเจ้าของ นี่ ประมาณนี้จ้ะ อันนี้อาจจะเอาไปปลูกนะคะ ตัดออกไปนะคะ โอ้ยยุงขนาดเลยพี่น้องเยอะมากหอมนะปุ่นเนาะ
อืม
คือ หอมขนาดเลย ดอกไม้ ได้แล้วจ้ะสองอย่าง วันนี้
เอาได้กินเขาโทรศัพท์ได้ปะ
ลึกแต่ปู แกงขิงป่าเนี่ย มาบ้าง เห็นดิ นี่จ้ะ ขิงป่าจริงๆก็เยอะมากเลยนะ เห็ดก็กำลังจะโป่งนะ นี่ค่ะทุกคน นี่มาบนกระทือ ความแตกต่างกันนะคะ อันนี้คือกระทือค่ะ กระทือนะคะ กระทือใหญ่เนาะค่ะ กระทือเนี่ยมันจะใหญ่กว่าขิง เดี๋ยวจะให้เบิ่งใบผ่านไปปู นี่เป็นใบของขิงป่า จะมีความเล็กเรียวนะคะ นี่จะเป็นกระทือค่ะก็ยงคือผลึกค่ะ มีความกระทือนะคะ นี่ จะแตกต่างกันค่ะ กระทืออากระสือเอาเมื่อ กินได้คือกันจ้ะ
อืม
<laughs> เอามาจอดรถไว้ใส่ ไม่เห็นปู มีคนมาหาเห็ดด้วยจ้ะนี่ นี่จ้ะ นี่ กลิ่นมันจะคล้ายๆกับขมิ้นจ้ะกระทือ หัวมัน มันไม่กินนะคะ
คิวเนาะ
ฮะ
คิว
หิวปะ
อืม
นี่จ้ะกระทือ กระทือ กิน เป็นยาเนาะ
อืม
นี่จ้ะ ความใหญ่ของมันนะคะ นี่ เห็นปะมันจะใหญ่กว่าขิงป่าหลาย ลำต้นเหมือนกันกลิ่นจะ มีความขิวกว่าเนาะปุเนาะ กลิ่นมันจะขิวกว่าจ้ะนี่มานี่ นี่ค่ะ นี่ กระทือ นี่ค่ะ ความแตกต่าง กระทือ แต่ว่าไอคิดว่าเป็น ก้อนยุงขนาดไอคิดว่าเป็น ตระกูลเดียวกันนั่นแหละ คือการแห้งปะ คือเนาะปุเนาะ แต่ว่าแค่ใบมัน
คือก็คือ
ใหญ่กว่าแค่นั้นเอง ไอเห็น ซองหนึ่งคนขุดขายอยู่บางคนบางที่สร้างไอเนาะ หายากเลยจ้ะทางไอบ่ค่อยสิพอนะปุเนาะแต่ว่าขิงนี่หลายแห้ง เก็บไว้ นะคะ ได้แล้วสมุนไพร ตัวที่3ที่พาพี่น้องกินกับหมกหน่อไม้จ้ะ ไม่ได้หมกเองหรอก ก็จะมาหาเห็ดให้กิน เอาที่ได้บ่เห็นกุ้งเนาะ อันนี้คือว่านที่อายสิตามหาเมื่อนี้เนาะค่ะเนาะ หลายๆจังหวัดเอิญบ่คือกันนะจ๊ะอายจะเสียงค่อยหน่อยนะคะเพราะว่าวันนี้เป็นวันพระใหญ่เนาะ เพิ่นห้ามเอะอะโวยวายในป่าเนาะก็ขอโทษขอโพยก่อนที่สิเข้ามาแล้วแต่อายก็ไม่สามารถทำให้เสียงดังไปมากกว่านี้นะคะ มาใกล้ๆค่ะ อันนี้ บางพื้นที่เพิ่นเอิ้นว่าพญาเย็น ธรณีเย็นแผ่นดินเย็นเนาะแล้วแต่ว่าสิเอิ้นแนวใดไผ่ชนิดนี้ถ้าเอาไปปลูกเป็นไม้ประดับก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนะคะส่วนสรรพคุณทางยาให้พี่น้องหาเองนะคะเพราะว่าวันนี้ไอมาขุดเป็นไม้มงคลเนาะนี่นะคะพี่น้องจ๋า ว่านชนิดนี้ ว่านธรณีเย็นเนาะจะมีขายใน Lazada ด้วยค่ะพี่น้องซื้อใน Lazada ก็ได้จ้ะหรือถ้าพาอยากสั่งไอก็สั่งได้นะคะ เคยบอกนะคะปลูกแล้วจะอยู่เย็นเป็นสุขค่ะ นักเสี่ยงโชคห้ามพลาดพี่น้องพิมพ์คำว่า ธรณีเย็นแผ่นดินเย็นเนาะมันก็จะเห็นนะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะอันนี้เป็นใบเล็กของมันนะคะส่วนสรรพคุณพี่น้อง ไปอ่านเอาเด้อจ้าเด้อไอบอกขอสาธยายเรื่องสรรพคุณนะคะคือบอกว่าไอปลูกเป็นไม้มงคลค่ะ อันนี้คือเพิ่งป่งออกมา
ไหน
มีดอกนะคะ พืชชนิดนี้จะมีดอกรากก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากค่ะนี่ค่ะ ธรณีเย็นค่ะ นี่ลักษณะรากก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ มีขายตาม Lazada ตาม Shopee ค่ะตาม KPP ก็มีขายค่ะ บ่ค่อยอยากขายสินค้าปานใดนะคะ
ค่ะ
นี่ค่ะ ไอ้ก็จะกะขายพี่น้องเนาะอันนี้คือมันถึกไฟไหม้เลยจ้ะมันเพิ่งป่งมามันก็จะสวยงามนะคะ ต้นแก่ก็มีค่ะนี่ค่ะ ราก เยอะมากคล้ายๆกับราก30เลยเนาะ ธรณีเย็นปลูกแล้วอยู่เย็นเป็นสุขจ้ะเป็นไม้มงคลเหมาะกับคนที่มักเสี่ยงโชคค่ะไม้ชนิดนี้นะคะ แนมซ้ายแนมขวาได้ไหม นี่ค่ะ
หึ
นี่นะคะ คล้ายๆปูบังดอกลักษณะจะคล้ายๆกับ ใบอันนี้นะปูเนาะใบไม้ไผ่ใหญ่อะล่ะ
อ่ะ
กิมซุงอย่างนั้นเนาะ ถ้าพี่น้องอยากได้ไม้มงคลนะจ๊ะไอแนะนำว่า หันขึ้นมา ให้ไปตามลำห้วย ไม้มงคลทุกอย่างทุกชนิดจะเยอะมากเลย นี่ค่ะ ไม่ได้กัน ไม้ชนิดนี้ไอก็ขุดขายนะคะ ราคาทักไปตามแชทของน้องโบได้เลยค่ะแอดมินของไอเด้อจ้ะเด้อ นี่ค่ะ ตอนนี้ไม้มงคล ที่มาจากโคกนี่เยอะมากของไอนี่ค่ะไอก็จะเอาประมาณนี้นะคะ อันนี้เรียกว่าแผ่นดินเย็นหรือธรณีเย็นนะคะเป็นไม้มงคลเหมาะกับ นักเสี่ยงโชคนะคะปลูกแล้วจะอยู่เย็นเป็นสุขความเชื่อของคนเนาะ นี่ค่ะจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะรากก็จะเยอะมากๆเลยตอนนี้นะไอหาเครือชนิดหนึ่งชื่อว่าบัวสันโดษนะคะเนาะแต่ไอเห็นผ่านตาอยู่
ไหน
ที่คือบัวฮะละปู เห็นอยู่นี่ค่ะ
เฮาถามเนี่ย เลือดเฮามันแซ่บฮะ
พี่น้องเอ้ยมันเนี่ยยุงหลายแหง นะคะนี่ค่ะ โอเคนะคะอันนี้ก็เป็นไม้มงคลที่ตลาดต้องการมากๆนะคะอีหลีได้พี่น้องเอ้ยแล้วก็ไม่มีขายใน ร้านขายของขายกกไม้หายากจากแถวบ้านไอค่อนข้างที่จะหายากนะคะโอเคพี่น้องจ๋าเดี๋ยวเราไปหาเบิ่งไอให้เบิ่ง กกขิง บ้านไอหลายปันไดเบิ่งขิง เยอะมาก ชนิดนี้ก็เยอะมากค่ะนี่ ส่วน พญาเย็น หม่อมแม่มากเลยอ่ะพี่น้อง ตรงต้นเนี่ยปู ยอดเขือนะคะยกเลิกออเดอร์นะคะมันบ่ได้จ้ะ แต่น้องเพิ่นก็ยังบ่ได้โอนเงินมาดอกเนาะนี่นะคะ แผ่นดินเย็นจ้ะ แผ่นดินเย็นพญาเย็นอย่างแบบนี้มันจะแตกต่างกันได้ไอไปเบิ่งแล้วหลายข้อมูลอยู่จ้ะ นี่ไอเอามือปลูกเนาะ เบิ่งเราบ่ได้หาดอกหน่อไม้แบบนี้ ไปค่ะไปหาอีกบัวสันโดษแต่บัวสันโดษมันนี่ก็สิเมือเลยอันนี้ก็เป็นนี่ อันนี้ก็เป็นพืชสมุนไพรนะคะสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เขารอการพิสูจน์เนาะว่าสามารถต้านมะเร็งได้หรือเปล่า เฮ้ยอันนี้คือ
มันแม่นแหละ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่
เฮาเห็นหลายอยู่
ไม่ อันนี้เห็นผ่านตาอยู่ มีดอกอย่างนี้แหละ คืออะไรอ่ะเดี๋ยวไปศึกษาก่อนนะ นี่ เฮ้ย นี่เราก็ได้สมุนไพรป่า อยู่ 4 ชนิดนะคะ อันนี้เป็นยอดเขืองเนาะ เอาไปกินเองจ้ะ ขายบ่ได้แล้วเพราะว่ามันบ่มียอดใหญ่ เดี๋ยวไปป่าพุ่นจังขุดให้น้องเพิ่น อันนี้เป็นแผ่นดินเย็นนะจ๊ะเนาะ อาจจะปลูกเป็นไม้มงคลค่ะ อันนี้เป็นกระทือกับขิงป่านะคะ สำหรับคลิปขุดสมุนไพร ผู้ใดสนใจอาจจะ ถิ่มช่องทางให้พี่น้องนะคะเนาะ หลายแฮงเลยจ้ะ สมุนไพรอยู่นี่นะ สำหรับวันนี้อายกับน้องปูก็ขออนุญาตไปก่อนนะ เจอกันคลิปใหม่กับคลิปหาหน่อไม้ค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ